บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงตลาดนัดมาฮา ตอนเวทีลูกทุ่ง
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะครับครั้งที่ 29 นะครับ จากรายการไมค์ทองเหลืองครับ ก่อนจะไปพบกับผู้เข้าแข่งขันในวันนี้นะครับเราจะขอนำท่านไปพบกับคณะกรรมการมากัน3ท่านด้วยกันนะครับเขาไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับครูสลัวครับ และอีกท่านหนึ่งนะฮะก็ข้ามวอร์ดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งนะฮะหรือว่าสตริงนะครับเพราะว่าเติบโตมากับวงการเพลงจริงๆเลยอาจารย์แดนบุรีรัมย์ครับ
อาจารย์แดนอาจารย์แดน อาจารย์แดนบุรีรัมย์
นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นครูนะครับซึ่งทำโชว์มายิ่งใหญ่อลังการมากมายนะครับครูกระเทียมครับ นิดหนึ่งนะครับ ชะชะอันนี้สามชาก็ได้
คุณพันธ์
ผมไม่ใช่พันฮะ
คุณเป็นใครฮะ
ผมหมื่นครับ
อ๋อลุงหมื่น
หนักกว่าพันอีก
ครับผม มีบทกลอนอะไรสักหน่อยไหมครับครูสลัว เจ้าบทเจ้ากลอนต้องโชว์นิดหนึ่งก่อนให้เด็กแข่งขัน
ครับ เขาบอกคนเราไม่ถึงคราวตายไม่วายชีวาวาด
ครับ
หากว่าใครเข็นคาดไม่อาสันถึงคราวตายไม่วายชีวาวัน
ฮะ
ไม้จิ้มฟันทิ่มเหงือกยังตาย
คมจริงๆครับ แค่ไม้จิ้มฟันก็ตายได้
ร้ายจริงๆ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วนะครับกรรมการทั้ง3ท่านก็พร้อมแล้วนะครับ ครับโทรศัพท์ใคร
ทำงานอยู่โอเคนะ ฉันมาประกวดกับการตัดสินไมค์ทองเหลืองอยู่ โอเคนะสวัสดีค่ะ
โอ้โหโทรศัพท์เขา
ใครโทรมา ใครโทรมา
ลูกศิษย์โทรมา
เอาละครับมาถึงผู้เข้าประกวดท่านแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นนักร้องประกวดเรียกได้ว่าเป็นเด็กที่ต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ4 ขวบนี่เธอก็เริ่มฝึกร้องเพลงแล้วพอโตขึ้นมา7 ขวบเนี่ยครูเห็นแววก็เลยส่งเด็กคนนี้ไปประกวดนะครับพอ10 ขวบเธอก็ได้รางวัลมานะครับพูดแล้วอย่าหาว่าคุยเลยนะครับถ้วยที่บ้านเธอนี่เป็นเข่งเลยครับ
ถ้วยรางวัล
ถ้วยที่เธอกินแล้วไม่ได้ล้างนะครับ เอาลงสองลง
ปล่อยนักร้องเลยฉันเบื่อหน้าครูสลาแล้ว
โทษทีนะครับ <coughs> รับงานเยอะเป็นหวัดนะฮะช่วงนี้
มีงานที่ไหนบ้างช่วงนี้มีจังหวัดอะไรบ้าง
ก็จะเป็นยุทธยานะฮะ
อยุธยาที่เดียว
ยุทธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่ประดังกันตังสตูลสงขลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่แล้วก็กลับมานอนที่นี่นะครับ
คุณหมื่นครับ
อะไรครับ
ทำไมวันนี้คุณถึงมาทำงานสายครับผมรถเสียเหรอครับ
ไม่เสีย แต่ว่ารถติดผมซ่อมแล้วพวกเบรกสะบัดคลัตช์เสีย ซ่อมแล้วกลับมา
แล้วไปเล่นให้ใครดูบ้างเวลาไปเล่นไปร้องเพลงอะไรเล่นใครดูบ้าง
ไปหลายที่ก็มีแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่สะอางพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่บัวผันหนองคายแม่ละไม้เมืองแพร่ แล้วอยู่จังหวัดอะไร
อ๋อ แป๊บนึงนะที่มันส่งเล่น ที่คุณครูส่งเธอกลับไม่ได้กับคุณครู
คือเล่นแล้วรู้ใจกันไงเดี๋ยวเหวี่ยงมาด้วย
งั้นเดี๋ยวเราเล่นกันนะ วันนี้เป็นอะไรไม่สบายเนี่ย
โอ้
มาอีก
ฉันกำลังมาคอมเมนต์อยู่
โทรไปในการทำงาน ฟังเลย
วันนี้นะครับไปพบกับนักร้องท่านแรกกันเลยดีกว่านะครับเป็นนักร้องสาวสู้ชีวิตนะครับร้องเพลงเพื่อแม่จริงๆเลยนะครับเป็นนักร้องที่เก็บหอมรอมริบเงินเก่งมากร้องเพลงมาทั้งหมด12 ปีตอนนี้มีเงินในบัญชีอยู่ 1,250 แล้วครับ
โอ้โห
สะสมเอาไว้และดวงชะตาชีวิตของเธอครับมีหมอท่านหนึ่งเคยทำนายดวงเธอไว้ถ้าเธอร้องเพลงต่อไปรับรองว่าชีวิตเธอผัวดกแน่นอนครับ ไปพบกับเธอเลยครับคุณเป็กกี้ศรีธัญญาครับ
สายใยแห่งรักไม่ม
ออกมาตาคุณจำมึงได้
ีคำ อธิบาย เมื่อโลกสลาย นั่นคือคำตอบจากฉัน เธอคือทุกสิ่ง และเป็นตัวแทนแห่งฝัน
โอ้โหชายมันยาวมาก
สายใยรักนั้นมอบให้เธอผู้กำเนิดมา ดวงตาน้อยๆคอยลืมตาผ้าขาวสะอาด
เดี๋ยวก็ลบ
สีสันเติมหวานระวังไม่ให้แผ่วกาย ขาวบริสุทธิ์
แล้วเดี๋ยวฝนตกแล้ว
ผุดพองอันเป็นยองใย แต่นี้ต่อไป แม่จะคุ้มครอง
โอ้ตายแล้วถ้าได้ยินเสียงนกหวีดอย่างนี้ต้องหยุดร้องเลยนะครับถือว่าครูไม่ชอบแน่คุณสลัวเป่าทำไมครับ
ลองนกหวีดครับ
อ้าว
จะมาร้องอะไรตอนนี้ล่ะครูนี่เขาประกวดกันอยู่ไปร้อง
ทำไมไม่ลองก่อนตัดสินล่ะคะ
เอางี้ในเมื่อเป่านกหวีดหยุดแล้วยังไงก็ต้องคอมเมนต์กันแล้วครับ
ฮะ
เดี๋ยวให้อาจารย์คอมเมนต์เลยนะครับเริ่มจากท่านแรกก่อนแล้วกันครับครูสลัวครับเชิญเลยครับ
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
โอ้โห
ติ่มซำอยู่ที่ MK พาสาวกินไอติมซันเดย์เที่ยวทะเลให้ไปชะอำ
แต่วันนี้ต้องบอกเลยเสียงหนูอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงแต่ว่าหนูก็แก้ไขปัญหามาแล้วนะคะ
แก้ไขปัญหา
วันนี้เสียงแหบก่อนมานี่หนูก็พยายามกินน้ำแตงโมปั่นไปก็ยังไม่หาย
แตงโมปั่นนี่ไม่หาย
ไม่หายค่ะ
น้ำส้มปั่น
ก็ยังไม่หาย
น้ำมะนาวปั่น
ก็ยังไม่หายเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้หนูจะไปหาทานสำล้อปั่นแล้วกันค่ะ
เฮ้ย
หนูร้องเพลงเพราะมากเลยนะ
เสียงดี
ค่ะ
นะ
แล้วทำไมเป่านกหวีดล่ะคะคุณครู
คืออยากจะบอกว่าเห็นใจคนทำงานหน่อยแม่ค้า
ก่อนมาอีกแล้ว
ขึ้นราคาอาหารแพงไม่ไหว งานที่ทำก็ได้เงินน้อยเกินไปข้าวของแพงจะบ้าตายไอ้เจอยากตาย
เด็กคนนี้ร้องเพลงดีนะ
ค่ะอาจารย์
จังหวะจากโคนใช้ได้
ครับ
นี่คือเพชรในวงการลูกทุ่ง
โอ้
รอที่จะเจรไนเท่านั้นเอง
ครับ
จริงดิ
คุณครูกระเทียมกลับมองตรงจุดที่ว่าเธอร้องไม่สุดคำรำไม่สุดแขน เดี๋ยวกลับไปเคลียร์ให้นะโอเคนะ ยืมจักรยานเจ้าอาวาสมา
ยืมจักรยานเจ้าอาวาส
นี่หนูร้องไม่สุดคำรำไม่สุดแขนตรงไหนคะเมื่อกี้หนูก็ทำเต็มที่เลยชุด
เธอร้องไม่สุดคำเธอรำไม่สุดแขนเธอต้องกล้าแสดงออกให้มากกว่านี้
แล้วทำยังไงอะทำให้ดูหน่อย
มิวสิกมา ไป
ไปฮะ
ไป
3 4
ไปเลยเนี่ยมือไปเลย
2 3 4
ไปสิเห็นป่ะ
2 3
ไปแฮ่ หาคนดูด้วยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยลงมาหาคนดูด้วย
อ๋อส่งอารมณ์ไม่ถึง ครูครับครูครับ เล่นกับคนนี้ก็ได้ครับครู นี่ก็ได้ ก็คือน้องยังทำไม่สุด
ถูกต้อง
อยากให้น้องไปพัฒนาเรื่องท่าเต้น หรือว่าถ้าเป็นเพลงช้าก็ผายมืออะไรออกไป
เป็นเพลงช้าก็คือเธอต้องผายออกไป
ครับ
ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าเคย
เขียนลีลาครูตลาด
เคยประกวด ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
ชีวิตหนูผ่านมาหลายเวทีมากผ่านมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า100 เวทีค่ะคุณครู
เวทีประกวดร้องเพลงเนี่ยนะฮะ
ผ่านเฉยๆไม่ได้ขึ้นไปค่ะ ขึ้นที่นี่เป็นที่แรก
นะครับก็เอาทั้ง3ท่านก็คะแนนให้ไว้ในใจก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอเชิญน้องเป็กกี้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาละครับมาถึงนักร้องประกวดท่านที่2นะครับเป็นนักร้องชาย ใจเย็นแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ประกาศให้น้องก่อน
ครับ เชิญเลยครับชื่อสามขวัญลูกคลองแงะครับ
ยืนรอพี่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ประกาศให้ เด็กคนนี้นะครับเป็นเด็กหนุ่มคนนี้นะครับเป็นเด็กที่กตัญญูครับเขาต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่ นี่
เขาจะเป็นไรป่ะ
ถ้าเมามันก็ไปอ้วกก่อนข้างนอกไป เด็กชายคนนี้นะครับ2 ขวบคลานออกมาจากท้องแม่นี่ เรียกว่าเป็นเด็กที่เกิดจากโรงลิเกมาเลย
อ๋อเหรอ
เติบโตจากโรงลิเก3 ขวบนี่ชงนมกินเองแล้ว
ว้าว
บางทีบ้านยากจนครับเล่นลิเกเล่นไม่ได้เงินเด็กคนนี้ต้องหานมกินเองฮะคลานไปที่ถุนเวทีไปดูดนมหมา
โอ้โห
ตาก็ยังมองไม่ค่อยเห็นดูดจุ๊บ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 ดูดไปพอกำลังจะอิ่มตกใจว้ายไม่ใช่หมาตัวเมียกลายเป็นหมาตัวผู้ เติบโตมาด้วยความทุรักทุเลจริงๆครับ
โถ่ไอ้ลูกหมา
น่าสงสารมาก
ลำบากลำบน เอาละครับ
ไหนไหน
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
จะได้พาไปพบกับนักร้องท่านนี้นะครับเขามีชื่ออยู่แล้วว่า สามขวัญ ลูกของแง่ครับผม
อยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ไปอยู่หาดใหญ่ ตามวัยขายข้าวขาหมู อยู่พัทยาช่วยป้าเธอขายสบู่ ไม่เจอชมตูอ๋ออีหนูขายเสื้อผ้าเด็ก
ไม่มีที่ติเลยนักร้องคนนี้
เป็นไงฮะอาจารย์คอม
สุดยอดอักขระชัดเจนไม่มีเพี้ยนสำเนียงใช้ได้เลยครับ
โอ้โหชื่นชอบหมดเลยนะฮะ
ดีมาก
ผมกลับมามองตรงจุดนี้นะ คุณนั้นไม่มีทิฏฐิและไม่ควรจะมาจุติด้วย
อ้าว
โทรศัพท์ครับครู
โอ้โห
จ้า
อ้าวนี่เป็นอะไร เฮ้ยทางนู้นบอกให้ทางนี้พูดบ้างเต้อ้าวเฮ้ยคุยกันรู้เรื่องแล้วเหรอ
รู้เรื่องแล้ว
อย่าให้รู้นะพวกแอบรักกันมาเนี่ย
อะไรมึงฟังอย่างเดียวเลย
รู้เรื่องแล้ว
ยืนฟังอย่างเดียวเลย
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
อาจารย์สลัวครับ
ถือว่าคุณเป็นนักร้องอาชีพว่าได้นะ
ครับ
ปกติเนี่ยคุณฝึกร้องเพลงส่วนมากเนี่ยฝึกกับเพื่อนหรือฝึกคนเดียวฮะ
ส่วนใหญ่จะฝึกคนเดียวครับ
ไม่ให้คนอื่นเขามาดูเราฝึกอ่ะจะได้คอมเมนต์
เดี๋ยว กลัวเขาจะขอเพลงฮะ
ขอเนื้อเพลงอะไร
ครับ ผมไม่ได้ฝึกคนเดียว จริงๆแล้วผมชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กแต่คุณแม่บอกว่าอยากให้เป็นดาราแต่ผมไม่ชอบเป็นดารา
อ๋อ โอ้ยไม่ดูหน้าเลย
อยากเป็นนักร้อง
ครับผม
และส่วนมากคุณไปหาเพลงที่ไหนฮะ
แถวบ้านนะฮะล็อกหกที่เดิมครับ
ไปหาเพลงแต่นู้น
ครับ
ส่วนมากเป็นแนวลูกทุ่งหรือสตริงอะไรยังไงเพลงที่ร้องกัน
เป็นแนวสากลนะเพราะโน้ตเป็นภาษาอังกฤษ
โอ้โห วันนี้ฟังเสียงน้องๆแล้วก็คะแนนเก็บไว้ในใจเลยครับ
เก็บแล้วครับเก็บ
คะแนนเก็บไว้ในใจเอาละครับสองท่านผ่านไปแล้วนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านนี้บอกตรงๆเลยเกิดมาเพื่อเป็นลูกทุ่งโดยแท้จริงเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือเป็นบุคลิก มึงร้องไปแล้วจะซ้อมทำไมอีกอะ นักร้องท่านนี้เป็นนักร้องสาวเสียงเซ็กซี่และก็ต้องขยี้ใจท่านผู้ฟังแน่นอนครับไปพบกับเธอเลยครับน้องปกฉัตรครับผม
บัตเตอร์นายตัวนิดอ้าวบัตเตอร์นายตัวนิดอ้าวบัตมีฤทธิ์นาดูอยู่ มาเร็วๆจะตัด
โอ้ยได้รับเสียงปรบมืออย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับและนี่คือน้องจิ๊บปกฉัตรครับ โอ้โหกองเชียร์เนืองแน่นเลยมีป้ายแฟนคลับด้วยนะครับนี
โอ้โห
ส่วัสดีกรรมการทุกคนด้วยนะคะสวัสดี
ครับ
ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรเนื้อเพลง
ค่ะ
ยินดี
ก็ดีครับเพลงนี้นอกจากผ่องศรีร้องแล้วก็เพิ่งเจอเขานี่แหละครับ
โอ้
เฮ้ยครูเห็นแล้วครูรู้สึกอึ้งนะและทึ่งกับความสามารถของคุณมากเลยอะ
ครับ
เงาเสียงดีมาก
ขอบคุณมากค่ะ
เอาคุณได้ผ่านเข้าไปรอบต่อไปอย่างแน่นอน
แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะที่คุณครูจะต้องพูดเลยนะว่าเธอนั้นร้องได้สุดคำและเต้นได้สุดแขน
ครูเทียมครับครูเทียม ครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึง
เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ตัดสินกันแล้วนะครับระหว่าง
ค่ะ
น้องจิ๊บนะครับแล้วก็สามขวัญลูกคองแงะอีกท่านหนึ่งก็คือ น้องเป็กกี้ศรีธัญญานั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอผลการตัดสินนิดนึงครับตอนนี้มาแล้วนะครับอยู่ที่นี่แล้ว และผลการตัดสิน นักร้องลูกทุ่งไมค์ทองเหลือง ได้แก่
ตื่นเต้นจังเลย
น้อง จิ๊บปกฉัตรครับ แสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว อาจารย์สลัวคะไหนเรา ตกลงกันแล้วไงว่า ผ่านเมื่อคืนนี้มาแล้วหนูจะได้ขึ้นบนเวทีแห่งนี้แล้วหนูจะเป็นผู้ชนะไงคะอาจารย์
อะไรครับผ่านอะไรด้วย
อ้าว ครูให้เธอขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
หนูทำเต็มที่แล้วทำไมหนูถึงแพ้ ไหนบอกว่าจะให้หนูเป็นผู้ชนะ
เดี๋ยว ครูกระโถนครับ
กระเทียม ครูกระเทียม
ครูกระเทียม แล้วผมมันทำไมไม่ให้ผมชนะ
เธอ
ผม
ร้องไม่สุดคำรำไม่สุดแขน
ตามใจครูทุกอย่าง
ร้องไม่สุดคำโดดไม่สุด
เฮ้ยนี่คุณไปบอกว่าอะไรไปยอมพลีร่างกายให้กับครูกระเทียมเหรอ
เฮ้ย
ใช่ครูให้ผมทำอะไรผมก็ทำแล้วบอกให้ผมชนะ
โอ้โหไอกระเทียมขนาดนี้มึงก็เอา
ช่วงนั้นฉันก็เมาอยู่กับมันนั่นแหละ
ไม่ได้นะครับผลการตัดสินออกไปแล้วนะครับ
เฮ้ยเราไม่ยอม
ไม่ยอมได้ยังไงอ่ะเขาชนะไปแล้วอ่ะ
เราไม่ยอมเราไม่ยอม
ไม่ได้
โอ้โหวุ่นวายจริงๆเลยนะครับตัดภาพไปที่อื่นก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ